พี่ทองไม่เอานะคะไม่ทะเลาะกันนะคะพี่ทองเป็นคนใจดีพี่ทองรู้ไหมพี่ทองน่ารักที่สุดเลย
คลึบ
ทอง บอกว่าบุยิ่งโยกันกลับเป็นคลิปแล้วทองมึง กูแลปืนเชื่อแล้วนักแล้วมึง
น้องแก้ว น้องแก้วรู้หรือเปล่า น้องแก้วรู้ตัวไหมว่าน้องแก้วก็น่ารัก
จริงหรือคะพี่ทอง
คลิป
ว่านเหมือนรถมดมันเลยนะจองมึง
จึบ
งั้นเรามาทำให้คนรู้จักเรามากกว่านี้นะคะพี่ทองพี่แก้วพี่โถ ยืนตั้งนานยาวแต่แล่งกับไก่ก็แล่งกันแต่เก่า ลืมเราแล้วจ้า แม่เอ้ยจ้องบอกว่าโมยิ่งเหยียบโมยิ่งโยไม่เล่งเรื่อยกับเกยแล้วไม่งั้นเล่เคยแล้ว หายนักจีเด้อ พี่ทองนี้มีชื่อจริงว่าอะไรล่ะคะ
ทองคำเดียวสั้นๆนี่เนาะ คำเดียวสั้นๆแต่มีราคาเนาะ
แหมชื่อก็งามนามก็เพราะแล้วชื่อเล่นๆของพี่ทองล่ะ ก็ทองนั่นแหละปีกาเหมือนกับแมวนี่น้อง เหมือนกับแมวอย่างไรเหรอคะพี่ทอง
คือว่ายิกกับเรียกเหมือนกันนะเนาะพอยิกกับแมวพอเรียกกับแมวแมวแมว คือมันเหมือนกันนะเนาะ
เหมือนกับแมวแน่แต่ว่าแมวบางตัวมันอุบาท มันกินลูกเอง
แมวก็ไอ้แก้ว แมวก็ไอ้กินลูกเอง มึงเล่นดีเดียวแก้ว
ตามใจแมวใกล้ ถ้าเกิดลูกออกมาตามจี้โพมันกินเตี้ยเนี่ยมันเน้นช่วยเลยแต่ว่าที่ว่าแมวว่าพอมันอันนี้ฉันจัดแมว ไม่รู้ที่ไอ้จอง
แต่แมวตัวนี้ที่จะวาดมึงเล่ดีแก้ว ที่ช่วยที่จะวาด ข้าวยาแก้ว
ไอ้กูแหล่แหล่ที่ดังกูว่าที่จะวาดมึงกูแหล่ดังดัง
ไอ้แก้วนี่มันตายจริงกูเลย แล้วกูแทงยอดอกเลือดกระคลักเลยแก้วมึง ตับใจเรื่องเลย
แหมพี่ทองพี่แก้วล้อเล่นนิดหน่อยแค่นั้นเอง น้องไม่ชอบคนขี้โกรธเลยนะพี่ทอง
พี่ไม่โกรธที่น้อง พี่แล่งลืมกับไอ้แก้วนี่นะแก้วนาเราไปแล่งลืมกันโยพี่โยกมันนี่น้องจริงไหมแก้ว อีว่างนี้แก้วว่าบ้านเราลูกโง่จุกไปเล่เรียนจุกมังคุดจุกมึงว่าไปมั่งจะแก้วเอ้บ้านกูมึงว่าตามใจกินไรไปตึงเอื้อมมือไปตึงก็ได้นี่แก้ว
อ๋ออันมึงยังชวนพ้นไม้กันแล้วไอ้จอง
ก็ลุยแก้วเอ้ไปเลยแต่กลักกลักว่างนี้พาชอบไปก็ได้พาตราเล่งไปเลย
อ๋อได้วันแล้วแล้วกูไม่ไปบ้านมึง มึงจ้างชวนพ้นไม้แล้วนะจองนะ
ที่จริงกูว่ายังไปฝากมึงแล้วเลยแก้วแต่เพื่อนไม่มีเวลานี่แก้ว
อ๋อ บ้านพี่ทองปลูกผลไม้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ปักปลูกนี่น้อง ของเพื่อนเพดิ
นี่ไอ้กูนึกแล้วนี่ว่าหุ่นไอ้ทองนี่อีสร้างสวนผลไม้
แก้ว คือว่าเพื่อนปลูกกันแก้ว แต่มันอยู่ติดแดนเรา ก็บอกแล้วว่ากิ่งก้านสาขา ถ้าว่าแวะมาทางดงเรา หรือว่ารั้วเรากินได้เพนี่แก้ว ถึงกะนี้ กินตอนแต่เจ้ามันไม่อยู่นั่นแหละแก้ว เขาก็ไม่ใช่ว่าไรเด้
กูไม่ได้ปล้ำแล้วก็สวนเพื่อนก็แจ้งนายจับกู กูไปกินลูกท้อในวัดมันอยู่ว่า แล้วพี่แก้วล่ะคะ ชื่อจริงว่าอะไรล่ะคะ ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นของพี่กะแก้วนั่นแหละ มีราคาไม่เจอพี่ แต่ถ้าแตกกันบาดมือเลือดออกได้เนี่ย เดี๋ยวได้เสียเบี้ยเนี่ย
เรื่องผลไม้ไม่มีสวนเราเลย มาเรามาอยู่ตั้งนานแล้ว ยังเอิดบ้านจู้ โอ้ ลุยเลยเถอะ มึงไปจ้ะ
อันนี้แหลงเรื่องกินแล้วจัดน้ำลายย้อย ได้เรียนมาหน่วยหนึ่งหนาวเฟ่และวันเตียง ไม่ใช่ได้กิน แต่ว่าไม่ปรือก็เอามังคุดมาฝากแล้ว อาหารเบาหวานทั้งเพแหละ
มาอย่าแหลงไรเลยเรา ฟังก็เฉยๆ แต่ว่าไม่ปรือ รู้ปานนั้นแล้วก็ค่อยย่องไปบ้านไอ้ทอง พาจอบไปกันมันไว้ พาซาเล้งไป กูคอยกลางคืนกลางวันกำติดรางเอง
อย่าอีเกลอ ยุคโควิดนี่ รักษาตัวให้ปลอดภัยจากโควิด ก็ถือว่าผ่านแล้วเลยนะอีเกลอนะ เอ้ย มันแหละกะอีเกลอ ไม่ติดโควิดก็ไม่ต้องเครียดไร โควิดมันก็เป็นธรรมดา ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมชาติ กูไม่เกลียดโควิดเลยอีเกลอ แต่ว่าหัวใจเรื่องลูกเด็กลูกกิ๊กดู หว่างนี้ผัวก็เริ่มสงสัยกันแล้วอีเกลอ ไปไหนๆ ผัวมันก็ตาม จะคอยกว้าวคอยแลอยู่นี่ ลำบากแล้วคนสวยๆ มันจัน อ๋อ อันสูยังกิ๊กกันเลยอีเกลอ แต่ว่าใจเพมันสูเบาๆ ที่ไหน ก็อยากอีคลุบอยู่เพนั่นแหละ ยอบป่วยนี่แหละอีเกลอ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมชาติ เออ ว่างั้นนะอีเกลอ มาฟังเพลงกันหวากันนะอีเกลอนะ ผัวเผลอกิ๊กเออ เจอกัน
ว่าผัวมันตามเฝ้า พอได้ยินข่าวมาแงวแงว ว่ามีหลายคนมาต่อแถว เข้าคิวไว้แล้วก็ลุยคละคละ ผัวกะมูกหมด ชาดโรไปหมดเลย ไอ้ยะ มันถูกรถชนเดินลากขา เสียท่าไปไหนก็ไม่ได้ ให้ผัวมันตามเฝ้า เห็นใจฉันตาเบาๆ เฮ้อ ทุกวันอยากออกไปหาโบเธอ อยากพบอยากเจอ ใจเหมือนอีขาด ว่าไม่ได้หวยตัว เพราะสายตาผัวฉันมันไม่คลาด แรกสมัย ร.5 เขาเลิกท่า แต่ฉันไม่หาญประกาศ เลยเลิกผัว วันไหนผัวฉันเผลอ ขี้เขอ ค่อยมาเจอกัน เฝ้ารอประตูสวรรค์ เป็นใจเปิดทางให้เรา ไม่ใช่เล่นเคียด แล้วฉันอีเกลียด กลัวข่าว เราเหมือนคนงาน ลูกจ้างเขา ว่าผัวมันนั่งเฝ้า ไม่ได้หวยตัว ว่าผัวตามไปเฝ้า ไม่ว่าไปทำเมาอยู่ที่ไหน ไม่ใช่กลัวผัว แต่เกรงใจ ถ้าฉันหายตัวได้ก็ไม่รอแล้วเว้อ อยากบอกให้รู้ว่าอัดอั้นหัวใจจริงเหอ เหพื้นน้องน้อง อยากไปพบเจอ วันไหนผัวฉันเผลอ แล้วค่อยเจอกัน วันไหนผัวฉันเผลอ ขี้เขอ ค่อยมาเจอกัน เฝ้ารอประตูสวรรค์ เป็นใจเปิดทางให้เรา ไม่ใช่เล่นเคียด แล้วฉันอีเกลียด กลัวข่าว เราเหมือนคนงาน ลูกจ้างเขา ว่าผัวมันนั่งเฝ้า ไม่ได้หวยตัว ว่าผัวตามไปเฝ้า ไม่ว่าไปทำเมาอยู่ที่ไหน ไม่ใช่กลัวผัวแต่เกรงใจ ถ้าฉันหายตัวได้ก็ไม่รอแล้วเว้อ อยากบอกให้รู้ว่าอัดอั้นหัวใจจริงเหอ เหพื้นน้องน้อง อยากไปพบเจอ วันไหนผัวฉันเผลอ แล้วค่อยเจอกัน สวัสดีค่ะ ฟังเพลงกันนะคะ แม่ม่ายยังรอค่ะ ได้ข่าวว่าพี่ว่างนี้กินข้าวไม่ได้ พอรู้ว่ามีแม่ม่ายตัดยางอยู่ข้างบ้านพี่ สงสารพี่บ่าว นั่งเฝ้าอยู่ตั้ง 2 ปี ไหนว่าปีนี้แม่พี่อีไปขอร้อง หัวรุ่งคืนนั้น พี่เหอะไม่ต้องเสียใจ ถึงหมดจังมาคลุบไก่ น้องก็ไม่ไปกับเขา ให้พี่บายใจ น้องไม่ใช่คนหูเบา อย่าไปเชื่อเขา ทำเอาให้พี่เป็นไข้ พี่ไม่บาย ก็บอกเป็นไข้แม่มอง พี่คงจะนึกได้ก้อง ก็ว่าเพื่อนอียองแม่ม่าย เชื่อน้องเถอะพี่ ไม่มีใครทำน้องได้ ถึงน้องเป็นม่าย อยู่ได้มาตั้งหลายวัน เขาแหลงกันเถื่อน แม่ม่ายข้างเรือนตกคลุก พี่มัวหล่อๆลุบๆ เพื่อนคลุบเอาไปสักวัน พี่เหมือนไก่อ่อน ที่เพิ่งได้ซ้อนกัน มัวแต่นั่งฝัน สักวันแม่ม่ายได้เพื่อน ไม่ทำไม่กล้าโชว์แหลงอยู่แหละ นายเพื่อนแหละ นายโยก็โต้กันทางเฟซ ไม่ใช่ปักไปขี่รถจุดอีแล้ว เราก็ตายแล้วก็กังต้องจนละ พี่ไม่บาย ก็บอกเป็นกายแม่มอง พี่คงจะนึกได้ก้องกลัวเพื่อนนี่ย่องแม่มา เชื่อน้องตะผี ไม่มีใครทำน้องได้ ถึงน้องเป็นไม้อยู่ได้มาตั้งหลายวัน เขาแล่งกันเชือน แม่ไม้ข้างเรือนโตกทุก ผีมัวหล่อหล่อลุบลุบ เพื่อนคลุกเอาไปสักวัน ผีเหมือนไก่อ่อน ที่เพิ่งได้ซ่อนกัน มัวแต่หนังฟัน จักวันแม่ไม้ได้เพื่อน อย่าไปกว้างใกล้จักดาวใดแต่ว่ามั่งกับปันนั้นเนี่ยถึงนี่ก็เราจอบจวนแล้ว
สองมือพนม แล้วก้มกราบลงตรงตัก กราบลงกลางใจแฟนรัก นักฟังดูหนังตะลุง ขอบคุณหญิงชาย ที่ได้ช่วยกันจรุง ศิลปะแนวหนังตะลุง ด้วยใจเชิดชูบูชา พ่อจ๋าแม่จ๋า ขวัญมาขอกำลังใจ ขอฝากตัวและหัวใจ ฝากไว้กับแฟนหนังลุง ช่วยส่งช่วยเสริม ช่วยเติมความฝันให้รุ่ง อยากเป็นนายหนังตะลุง เพราะใจรักและศรัทธา เป็นรูปนั่งควาย แต่คงไว้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ บนบานเกิดอิทธิฤทธิ์ เล่าลือมานานแสนนาน บนได้ไหว้รับ นับจากปู่สุลานย่ายายครูบาอาจารย์ ให้ท่านอยู่คู่ปักใต้ สองมือพน ม ขวัญก้มกราบลงอีกครั้ง ขอบคุณแรงใจแฟนหนัง ขอบคุณกำลังใจพี่น้อง ขออำนาจบารมีพ่อท่านคล้ายบารมีแม่ออง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพ้องคุ้มครองแฟนหนัง ตะลุง เป็นรูปนั่งควายแต่คงไว้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ บนบานเกิดอิทธิฤทธิ์ เล่าลือมานานแสนนาน บนได้ไหว้รับ นับจากปู่สุลานย่ายายครูบาอาจารย์ให้ท่านอยู่คู่ปักใต้ สองมือพนม ขวัญก้มกราบลงอีกครั้ง ขอบคุณแรงใจแฟนหนัง ขอบคุณกำลังใจพี่น้อง ขออำนาจบารมีพ่อท่านคล้ายบารมีแม่ออง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพ้องคุ้มครองแฟนหนัง ตะลุง